สิริฤกษ์เบิกฟ้านภาจรัส สิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลดลดิถี สิริรัตน์จำรัดล่า เรืองบารมี สิริกิติ์สิริศรีกิติยากร เฉลิมพระชนมพรรษา สิงหามาศ เฉลิมราชเฉลิมฉัตรประภัสสร เฉลิมเกียรติเฉลิมขวัญนิรันดร เฉลิมพระพร ขจรพระยศ ปรากฏไกล ร้อยรจนาผกาพันธ์อันวิจิตร ร้อยวลีลิขิตพิสิทธิสมัย ร้อยมะลิหอมกรุ่นละมุนละไม ร้อยใจรักพระแม่ไทยเทิดไทยสราน สมเด็จพระบรมราชชนนี พันปีหลวง น้อมบำบวงนบดวงจิต พิสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมสันต์อนันตการ พระชนมวารยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายทรงกลดสว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาด และประสบนิกรจังหวัดตรัง